เอาโยมหาที่นั่งเอานั่งให้โยมแล้ว มันยังงงเนี่ยเฮ้ยใช้ตาดูหูฟังมือไป
เชิญนะครับโยมจะถวายสังฆทาน
ตาต้องดูหูต้องมองสารพัดมือต้องกระดิกด้วย
ถวายสังฆทาน
ไม่ใช่เราบางทีเอานั่ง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 จะถวายสังฆทานนั่งนั่งก่อน <laughs>
เชิญนะครับท่านได้เอาที่กดน้ำได้100 บาทเอาผ้าไตรจีวรด้วยนะ
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
เชิญนะครับ
ช่วยงานวัดต้องช่วยกัน
ถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรของเครื่องสังฆทาน
บางทีไปงาน ไปไหนนะ
ผ้าไตร100 บาท
ช่วยงานเขา
ใส่ผ้าไตรจีวรก็100บาทถวายสังฆทาน
จริงเปล่าจริง กูเห็นมึงนั่งตั้งแต่มาเนี่ยมึงไม่ได้ทำหาเลยรอแดกอย่างเดียว
100 นะ 100 ผ้าไตรไป
บอกช่วยงานโอ้ตบกิ้งเลย
ถวายสังฆทาน ถวายกับหลวงพ่อแป๊ะกับหลวงปู่แป๊ะ
ไปไหนไปช่วยงานเข้ามา
เชิญครับเอาที่กดน้ำด้วยได้ที่กดน้ำยังมาครอบครัวเชิญนะครับ
กูมองมึงตั้งนานแล้ว ช่วยงานหาเลย รอแดกอย่างเดียวไม่ได้ดิกเลย
เชิญนะครับโยมที่จะถวายสังฆทาน
บอกช่วยงาน
ก็มาเปลี่ยนเครื่องสังฆทานตรงนี้
โอ้โห ทุกถังก็ระมังรั่ว
20 บาท 50 บาทก็ถวายสังฆทานถวาย100 บาทผ้าไตรจีวรพร้อมเครื่องสังฆทาน
หมูเอียวเอียวเสียงทางโน้นไป เอียวลำโพงมาทางโน้นไป นั่งสบายสบายโยมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเมื่อย
ถวายสังฆทานนะโยมนะครับตรงนี้นะ
พอเมื่อยแล้วก็เริ่มด่าพระอีกพระก็พูดเดี๋ยวจะถวายทันที
เครื่องสังฆทาน
มันไปเอามาเราไปนั่งนึกนะ
จะถวายสังฆทานกับหลวงพ่อแป๊ะกับหลวงปู่แป๊ะเชิญนะครับ
ไอ้ห่านรกสวรรค์มันคู่กัน นรกสวรรค์มันคู่กัน
จะถวายสังฆทานกับหลวงพ่อแป๊ะหลวงปู่แป๊ะเชิญนะครับตรงนี้นะครับ
บางทีอารมณ์เราเนี่ย มันมีเขาบอกมีสองคนอยู่ในตัวเรา อีกคนชื่อในขาว อีกคนชื่อในดำ
จะถวายกับหลวงพ่อนะเชิญนะครับหลวงพ่อนะโยมรับสังฆทาน
เข้าใจป่ะ ในขาว